สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Final Fantasy 9 นะครับ part ที่ 37 นะฮะโอเคนะครับก็ยังอยู่ที่นะครับ หมู่บ้านของ eiko นะครับผม เป็นหมู่บ้าน summoner นะ ก็เดี๋ยวผมไปหาวีวีก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมออกไป save มาไป save ข้างนอกมานี่ไงวีวีเจอแล้วนะครับ เฮ้ยนี่นาย เป็นไรหรือเปล่า อ๋อไม่มีอะไรหรอกฉันก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ ก็อย่าคิดให้มันมากละกันพักผ่อนบ้างก็ดี โอเคขอบคุณมากซีดาน โอเคครับเป็นห่วงเพื่อนไง อ่ะโอเคเราเข้าไปเนี่ยเอ้ย คุโปะ รอแป๊บนึง อ๋อเขาบอก eiko กำลังทำอาหารอยู่ใกล้จะเสร็จแล้ว อ๋อพูดกับเรื่อง เขาเรียกว่าพูดเรื่องอีโดรอนนะเขาบอกให้ตามคุโปะไปนะครับไปที่อีโดรอนวอลนะ เอ้า คุโปะคุโปะคุโปะ อะไรอ่ะยังเข้าไม่ได้นะครับมันต้องผ่านเนื้อเรื่องอีโดรอนวอลก่อนนะครับถึงจะเข้าไปในครัวเอโกะได้ อ่ะ eiko kitchen นะครับ ครัวของ eiko นะครับ นะ เขาบอกว่า เราจะต้องทำอาหารเพื่อรองรับคนกี่คนเหรอ ก็มีชั้นซีดาน แล้วก็เด็กเงียบๆที่ชื่อว่าวีวี แล้วก็แดกเกอร์ แล้วมีใครอีกนะ แล้วก็พวกม็อกโคม็อกค่าชิมโมโม โมนาโจสมอริสัน ก็รวมๆแล้วกี่คน10หรือเปล่า เขาบอกว่า อ๋อ เราจะต้องทำอาหารตามจำนวนคน คุโปะ อ่ะโอเคครับคุโปะก็ ขยับตัวมาเอ้านี่ไงเขาให้ใส่จำนวนคนนะครับผมเอาแล้วเมื่อกี้นับได้เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ได้นับด้วยนะฮะ เท่าไหร่ดี <laughs> อ่ะผมไม่แน่ใจนะ8หรือเปล่า อ่ะ ก็ตักน้ำมา8ครับ ตามจำนวนคน <laughs> นับผิดนับถูกอะเมื่อกี้ อะไรมันฝรั่งฟักทองแล้วก็นัด โอเค อ่ะใส่ไปนะครับ เขาเรียกว่าสูตรผสมมั่วๆนะฮะ ขอบคุณ อ่ะได้เวลาเริ่มทำอาหารกันแล้ว โอ้โห มีเสียงดนตรีนะครับ เขาทำอาหารไปร้องเพลงไปนะครับกับเจ้าม็อกนะ โอ้โหสุดยอดเลยครับ eiko นะ <laughs> ออกล็อก เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยฉันจับได้ตัวหนึ่ง โอ้ยตัวมันใหญ่มากเลย มันหนักมากด้วย โอเค เฮ้ยชิโมโม่ ชิโมโมตกปลาตัวใหญ่ได้นะครับ โอ้กลิ่นหอมรสชาติดีแน่ๆเลย smell good ครับกลิ่นหอมกลิ่นดีนะ โอเคนะครับ โอ้ย ผมต้องไปหาอีโดรอนวอลก่อนนะครับจุดที่มัน นี่ไงเจอแล้ว เนี่ยคุปโปะ2ตัวนะครับ มอกโคนะครับ เนี่ยเขาพูดถึงว่าที่เนี่ยมันมีเรื่องราวของอีโดรอนวอล eiko เนี่ย ตัดสินใจที่จะพามาดูอีโดรอนวอล แต่พวกเราม็อกเกิลเนี่ยรัก eiko มาก ทำไมถึงปกป้องกำแพงพวกนี้ล่ะ ก็กำแพงอีโดรอนวอลเนี่ย ช่วยปกป้อง eiko และชนเผ่า ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ฮะ ชนเผ่า summoner เหรอ งั้นแดกเกอร์เธอก็ใช้ summon magic ได้สิ คิดว่าน่าจะใช่นะ อ่ะโอเคนะครับ อ้าว เขาบอกรอก่อน อ๋อเราต้องไปตามแดกเกอร์ป่ะ ให้แดกเกอร์มาดู แดกเกอร์อยู่หน้าประตูครับทางออก เดี๋ยวเราไปตามแดกเกอร์ก่อนนะครับ ยังไงเจอแล้ว เฮ้ยนี่แดกเกอร์ ตามฉันมาฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ให้เธอดูเกี่ยวกับ summon magic เขาเรียกว่ากำแพงอีโดรอน อ่ะโอเคตามไปดูครับ คือ มันเป็นประวัติอะนะหมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้าน summon นะ อ่ะโอเคมาแล้วนะครับ โอเค ตามฉันมาข้างในได้เลย เนี่ยคือทางไปอีโดรอนวอล โอเคนะครับ นี่มาแล้ว นี่แหละอีโดรอนวอล มันจะถูกสะสมไปด้วยภาพวาดต่างๆเป็นชนเผ่า summoner เนี่ย วาดไว้ ฮะ ที่นี่คือมีอีโดรอนทั้งหมดเลยเหรอ คุปโปะ ที่เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยสำหรับชนเผ่า summoner ของเรา คุณหนู eiko เนี่ยมาที่นี่ทุกๆวันเลยเพื่อขอพร ให้กับครอบครัวของเธอ ฮะเดี๋ยวก่อนนะนี่มัน อะโตมอส บาฮามุส อันนี้คือชื่อ summoner นะครับชื่อนะเวทมนต์อสูรนะ ฮะมีอะไรเหรอแดกเกอร์ วิ่งไปแล้วครับ ฉัน ฉันยังไม่อยากกลับไปอ่ะ ฉันต้องการอยู่ที่นี่ให้นานกว่านี้ อ๋อโอเค ยังอยากดูต่อนะครับ โอเค ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวสำรวจก่อนนะ ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอีโดรอนเลย ก็บอกว่า summoner summon เนี่ย เกิดจากธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ มันสถานที่นี้มันอยู่มา 500 ปีกว่าแล้ว เป็นสถานที่โบราณนะ เดี๋ยวผมสำรวจก่อน เหมือนมันจะมีของนะ ไม่มีเลยเหรอ เอาดี อ่ะ ไป อ่ะ ในเรื่องถัดไปนะครับ เป็น Eiko Kitchen 2 นะ ก็ number 2 นะครับ อ่ะ ไปที่ครัว eiko โอ้ กลิ่นดีมากๆเลยอ่ะ ฉันหวังว่าพวกเราจะจับปลาตัวที่ใหญ่กว่านี้ได้ อ่ะ โอเคแค่นี้ อ่ะ โอเคครับ เรากลับไป เราต้องไปบ้าน eiko ใช่ไหม มอร์เกิล สวัสดี เขาบอกว่า eiko และคนในเนี้ยปกป้องอีโดรอน พวกเรามอร์เกิลเนี่ยคอยช่วยเหลือ eiko เพื่อปกป้องทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค แล้วคนในหมู่บ้านนี้มันไปไหนกันหมด ฉันบอกคุณไม่ได้หรอก เออใช่ นอกจาก eiko แล้วกับมอร์เกิลแล้วคนอื่นๆนะไปไหน เฮ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะ อ๋อ เราคุยไปแล้วนี่หว่า <laughs> โคโป้ เข้าไปได้แล้วครับ พอผ่านในเรื่องของอีโดรอนวอลก็สามารถเข้ามาในครัวได้ นี่ไง เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ได้ปลาตัวนิดเดียวเองอ่ะ อ๋อ ผมรู้แล้ว มันมีผลอุ้ย ผมจำได้แล้ว มันมีผลต่อการกดที่เรากดค้นอ่ะ นี่ต้อนรับซีดาน นั่งก่อนสิ โอ้ นี่ไง ฉันทำอาหารสำหรับพวกคุณเลยนะซีดาน โอ้ เรามากินกันเลยดีกว่า ยังเป็นยังไงบ้าง รสชาติดีนะ สตูรสชาติดี ปลาเนี่ยก็รสชาติดี ฉันต้องกินมันมากกว่านี้แน่นอน เฮ้ย ไอโกะ แล้วชนเผ่าซัมมอนเนอร์ที่เหลือไปไหนกันหมด พวกเขาเนี่ยซ่อนตัวอยู่ใต้ดินหรือเปล่า หรืออะไรอย่างอื่น เนอะใต้ดินเหรอ อ๋อ พวกเขาหลับอยู่ใต้ดินอ่ะ หลับมานานแล้วแหละ หลับหมายถึง ฮะ อะไรเหรอ หมายถึงอะไร คือ ฉันอะ เป็นชนเผ่าคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ ฉันอาศัยอยู่กับพวกม็อกเกิลตั้งแต่คุณปู่ของฉันตายไปเมื่อปีที่แล้ว อ้าว โอ้ ฉันเสียใจด้วยนะ อ๋อ ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องฉันหรอก ฉันมีความสุขดี 10 ปีที่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ 4 ปีก่อนหน้าฉันจะเกิด eiko อายุ6 ขวบนะครับ ก็คือ 10 ปีแหละ บอกว่าเกิด เหตุการณ์ภัยพิบัติทำลายหมู่บ้านของเรา อ๋อ คนก็เลยล้มตายหรือเปล่า ก็เลยอยู่ใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยป่ะ แต่แม่และพ่อของฉันเนี่ย ตกหลุมรักกัน แล้วก็มีครอบครัวแล้วก็มีฉัน ฉันอาจจำไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าพวกเขาอ่ะตายตอนที่ฉันยังอายุน้อย ยังเป็นเด็ก โอ้ ฉันเข้าใจนะ ซีดานอารมณ์เดียวกันนะครับ เนี่ย ฉันสวยไหม ฉันสวยมันชมไม่เอาไหม เธอคิดว่ายังไง อ๋อ ทำไมเปลี่ยนบทเร็วจังอะ ฉันอะ อยู่ที่หมู่บ้านที่เนี่ย เพื่อรอมาพบเธอนะซีดาน เขาบอกว่าอะไรวะ My beautiful shooting star เธอคือดวงดาวของฉันอะไรสักอย่าง ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน <laughs> ที่ eiko พูดเว่นเวอร์นะครับ เฮ้ย นั่นมันออกล็อบนี่ อ๋อ เขาบอกว่าออกล็อบที่คอนเดเปตีเนี่ยรสชาติดีหรือเปล่า ออกล็อบเป็นสิ่งที่สไตเนอร์เกลียดมาก อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามากินปลากันโอเคไหม โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะ eiko ขอบคุณมากนะ eiko นะครับ ต่างคนต่างแยกย้าย โอ้ มันรสชาติดีมากๆเลย eiko เห็นไหมล่ะ ฉันน่ะ เธอไม่อยากให้ฉันทำอาหารให้เธอกินทุกๆวันเหรอ เขินเขิน อ๋อ ฉันมีเรื่องบางอย่างที่อยากจะถามเธอน่ะ eiko ยังไงหรือ <laughs> เอาเข้าครัวไปเลยนะครับ เอ้า อะไรเนี่ย ยังไม่ทันได้ถามเลย ซีดาน ช่วย ฉันเคลียร์ของ ยกโต๊ะในครัวหน่อยสิ ไปครับ เดี๋ยวก่อนไปผมเก็บของก่อน ได้ออมา1ชิ้นนะ เดี๋ยวข้างหลังมันมีกล่องป่ะ นี่ไง มีหนึ่งอันครับ อ๋อ Phoenix Pinions นะครับอ่ะเรายกถ้วยก่อนนะ โอเคไปละ โอเค เดี๋ยวเดินไปที่นะครับครัวด้านหลังนะ ไปเลย อ่ะ ไปถึงข้างนอกแล้วนะครับ เอ้า โอเค เขากำลัง นึกถึง เดกเกอร์กับซีดานอยู่นะครับ ควีน่าอยู่ข้างล่างนะ มีอะไรบางอย่างติดอยู่ที่หน้าใช่เหรอ <laughs> ขอบคุณนะซีดาน eiko เขาแอบชอบซีดานครับ คือฉันอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอิฟราทีอ่ะ ฮะอิฟราทีเหรอ เรื่องราวเกี่ยวกับอิฟราทีเหรอ ใช่ ฉันอยากจะไปที่นั่นน่ะ ที่นั่นน่ะมันถูกผนึกด้วยอีโดรอนน่ะ เธอเข้าไปไม่ได้หรอก Can get in ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ผนึกไว้เหรอ เธอเป็นคนผนึกไว้เหรอ eiko คิดในใจนะครับ เธอก็ฉลาดเหมือนกันนี่ eiko เป็นคนผนึกไว้เหรอ เข้าไม่ได้ใช่ไหม เพราะอะไรอ่ะ คือเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนที่ฉันจะเกิด พวกเราเนี่ย ผนึกอีโดรอน อ๋อ ทำให้เราไม่สามารถใช้ summon ในอิฟราทีได้ คือมันเป็นทางที่เราเลือกกันเองอะ ยังไงก็ใช้ summon ที่นั่นไม่ได้ คือเขาพยายามให้ eiko ช่วยนะ แล้วอีโดรอนน่ะ มันไม่สามารถที่จะทำลาย ได้ด้วย summon เหรอ ด้วยมนต์เหรอ ว่าไง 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 ไปคุยเรื่องปลา <laughs> Make Less Discovery เขาบอกว่าปลาที่เนี่ยแตกต่างจาก Miss Continent Fish ยังมีเรื่องของกินนะ โอเค ไม่มีอะไร คุย eiko อีกรอบดีกว่า เฮ้ย นี่ไง อะไรเอ่ย เฮ้ย Sherman Coffee คืออะไรวะ มันน่าจะเป็น key item เนาะ เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะครับ วิวดีมากนะ หมู่บ้าน summon นี้นะครับผม eiko เธอทำลายมันได้ไหม ฮะ อะไรนะ ไม่มีทาง คือ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคือช่วยเราหน่อยละกันเดี๋ยวที่เหลือเราจัดการกันเอง จะให้ eiko ช่วยทำลาย ไอ้ที่มันผนึกไว้ที่โรดอนนะครับ ไม่มีทางพวกนายบ้าไปแล้วเหรอ พวกนายบ้าไปแล้วแน่ๆเลย แสดงว่า eiko ต้องรู้อะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับอิฟราทีทำให้เราเข้าไปไม่ได้นี่เธอจะไม่ช่วยเราฉันจริงๆเหรอ ไม่ <laughs> เธอไม่ช่วยฉันจริงๆเหรอ ไม่ ไม่ช่วยก็ไม่ช่วยครับ ไปกันเองก็ได้อะไรประมาณนี้ ว่าไง ที่นี่มีหนังสือเก่าๆเยอะมากมายเลยเธอคิดยังไงอ๋อฉันคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องหลอด อ๋อเขาบอกว่าคำพูดที่ eiko พูดเมื่อกี้นะเอามาจากหนังสือแน่ๆแหละ โอเค เขาบอกว่าเขาเคยหาข้อมูลเกี่ยวกับอีรอนตัวแรกจากหนังสือพวกนี้ได้ หนังสือนี่น่าจะมีอายุมากกว่า500ปีแล้ว โอ้โห eiko เป็นคนเอ้ยไม่ใช่ eiko เลย แดกเกอร์เป็นคนชอบ ศึกษาหาความรู้นะประมาณนี้นะครับ อ่ะไอ้คือบอกนอนเลยเหรอ <laughs> อ่ะโอเคนอนครับ มาแล้ว โอเคออกมาตอนดึกนะครับ วิวียังไม่นอนเนี่ย วันนี้เราต้องรีบนอนนะพรุ่งนี้เราจะต้อง ออกเดินทางจากที่นี่แล้ว ตั้งแต่ตอนเช้า วิวีก็ยังคิดเรื่องนั้นอยู่นะครับเรื่องความตายเรื่องอะไรพวกนั้น ที่เขาคุยกับนัมเบอร์288อะที่อยู่บ้านนักเวทอะนะ ยังคิดไม่ตกนะ เขาบอกทุกคนนะมีความแตกต่างกัน แล้วก็ เราทุกคนเนี่ยมีสิ่งต่างๆ แล้วก็มีสิ่งที่เราต้องทำแตกต่างกันไป ฉันสามารถหยุดมันได้ อ๋อความรู้สึกอย่างเงี้ย วิวี คือว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือ choice แค่2 choice เท่านั้นแหละที่ให้นายเลือก ระหว่างที่คิดกับไม่คิดนะ นั่นก็คือ สิ่งที่เราจะทำหรือนายไม่ทำ มีแค่2อย่างเท่านั้น นายอย่ามัวแต่คิดถึงเรื่องปัญหาเลย ยิ่งนายคิดถึงเรื่องพวกนั้นอะคำคำนั้นเนี่ย มันก็จะมีคำตอบเพิ่มขึ้นมามากมาย มันไม่แฟร์สักเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันขึ้นอยู่กับเรามากกว่า เราเป็นคนเลือก มันเป็นสิ่งที่นายเลือกเอง ซีดาน ถ้าเลือกคิดจะคิดก็คิด ถ้าไม่คิดก็คือไม่คิดนะครับ ฉันน่ะต้องการปกป้องทุกคนที่เกี่ยวข้องกับฉัน ฉันต้องการมีชีวิตอยู่ คือเขาอยากมีชีวิตอยู่เพื่อจะปกป้องคนที่เขารักที่เขารู้สึกเนาะ ตัดมาที่ eiko นะฮะ ฉันรู้ ฉันคิดถูกแล้ว ซีดานคือผู้ชายของฉัน ใช่ ฉันเลือกที่จะทำมัน แสดงว่าเขาคิดนี่ไง มันเป็นทางที่ฉันเลือก ฉันต้องการที่จะไปกับซีดาน อ๋อ แสดงว่า โอเค นายเนี่ยต้องการจะรู้ไหมว่าจะทำยังไงให้จัดการเกี่ยวกับจิตใจของนาย สิ่งที่นายคิดได้ โอเค <laughs> คือมันเป็น2เหตุการณ์ที่อยู่ในแมปเดียวกันนะ เนี่ย เดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟังระหว่าง เพื่อนชายกับเพื่อนชาย ตามฉันมาสิวีวี เดี๋ยวฉันจะพาไป นายจะไม่รู้สึก อ๋อ เขาบอกว่าทำไมนายถึงปล่อยให้ความรู้สึกเนี่ยมันอยู่ใต้ดวงดาวหมายถึงอะไรวะ เดี๋ยวแปลผิดวะ มีเสียงเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง มันซ้อมวีวีเหรอ <laughs> เสียงอะไรวะ โอเคนะครับผม ก็ eiko เนี่ยเขาจะไปกับซีดานนะครับ ซีดานฉันอยากจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งอะคือเมื่อตอนที่ฉันเห็นอีเดรอนครั้งแรกเนี่ย ตอนแรกฉันก็รู้สึกกลัวนะ แต่เมื่อฉันเข้าไปข้างในเนี่ย ฉันเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ทำให้จิตใจฉันสงบลง ฉันต้องการที่จะเห็นมันอีก เห็นอีกเยอะๆเลย โอเค เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาหลังจากที่เราไปที่อิฟราทีแล้ว ขอบคุณนะซีดาน พวกเราเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งแล้วก็มารับควีน่า ใช่ไหม <laughs> พวกเราไปโดยที่ทิ้งเขาไว้ไม่ได้ อ๋อ แล้ว eiko อะ eiko เนี่ย เธอเพิ่งอายุ6ขวบ แต่ฉันก็คิดว่าเธอก็โดดเดี่ยวเหมือนกันนะ วันนี้ฉันก็ไม่ได้เห็นเธอเลยอะ ใช่ ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน คุโปะเฮ้ย นี่ไง eiko มาแล้วครับ นี่ไง eiko กระโดดมาจากไหนก็ไม่รู้นะ นี่กระโดดลงมาแล้วนะครับ eiko ฉันน่ะไม่สามารถที่จะทำลายผนึก ที่อิฟราทีได้หรอก โดยที่ไม่ได้เรียกอีโดรอน คือมันจะต้องเรียกอีโดรอนมาทำลายนะครับ ถึงจะทำลายผนึกได้ นี่เธอจะตาม เธอจะมากับพวกฉันจริงๆเหรอ อ้าว เธอไม่อยากให้ฉันไปด้วยเหรอ ถามกลับนะฮะ เฮ้ย แน่นอน ฉันต้องการให้เธอไปกับพวกฉัน โอเค นั้น ฉันจะ ร่วมเดินทางกับพวกนาย แป๊บหนึ่งแล้วกัน วีวีแดกเกอร์ ได้เวลาสนุกกันแล้ว อิฟราทีเนี่ย อยู่ข้างหน้าคอนเดเปที Mountain Path ทางที่ซีดานเห็นนะเนาะอ่ะ ไปกันเลย คือระหว่างทางที่เราเดินผ่านแล้วมันจะมี cutscene นะ ทำไม พวกเขาถึงไม่ so nice ก็คือ ไม่ค่อยไอ้นี่กับพวกเราเลย มีแค่ซีดานคนเดียว เหรอ มันหมายถึงฉันเหรอ อ๋อ ลืมเรื่องที่ฉันถามไปเลย เขาแค่สงสัยไง แดกเกอร์สงสัยว่าทำไม eiko ถึง สุภาพกับซีดานอย่างเดียว พูดปกติกับซีดานอย่างเดียวไง <laughs> สงสัย ก็บอกว่ากรุณา ช่วยดูคุณหนู eiko ด้วยนะ อย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับคุณหนู eiko โอเค เชื่อใจฉันได้เลย เดี๋ยวฉัน ปกป้องเธอเอง วีวี่ ไป พวกเราต้องไปแก้ไขปัญหา ต่างๆกัน ไม่ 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 ไม่จริง แต่ฉันกำลังจะ move on โอเค ดีมาก วีวีเริ่มรู้เรื่องแล้วนะ <laughs> ไม่รู้เมื่อวานโดนอะไรไป <laughs> โอเคนะครับผมก็ออกมา ที่แมปนะครับผม โอเคก็เดี๋ยว EP หน้ามาต่อกันนะครับ เรื่อง EP นี้ก็จะเป็นเรื่องของ eiko ล้วนๆเลย ก็เราก็ได้ eiko มาเป็นเพื่อนนะฮะ เดี๋ยวผมก็ขอจัดการอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในกระเป๋าก่อนแล้วกัน โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ